เรียนท่าน เรียนท่านประธานสภาดิฉันทัศนี บูรณุปกรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตอภิปรายในเรื่องของเหตุการณ์โศกนาฏกรรมกราดยิงที่หนองบัวลำภูค่ะ การกราดยิงแต่ละครั้งท่านประธานคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเกือบทั้งหมดแล้วล้วนแล้วแต่เป็นจากคนในองค์กรที่ถือปืนอยู่ในมืออย่างถูกกฎหมายทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการกราดยิงที่โคราชซึ่งเกิดจากจ่าจ่าคลั่งการกราดยิงในโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดปทุมธานีเกิดจากทหาร กราดยิงในค่ายทหารสามเสนก็เกิดจากทหารเกณฑ์และล่าสุดการกราดยิงในศูนย์เด็กเล็กที่จังหวัดหนองบัวลำภูก็เกิดจากอดีตตำรวจและอีกทั้งยังมีข่าวอาวุธปืนหายกว่าหนึ่งร้อยกระบอกนะคะได้หายไปจากสถานีตำรวจในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เกิดจากตำรวจอีกรวมถึงยังคงมีข่าวการใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นโดยบุคคลในองค์กรเหล่านี้ทำให้ประชาชนขาดความมั่นใจและขาดความไว้วางใจว่าบุคคลในองค์กรเหล่านี้จะไม่ใช้อาวุธปืนในทางที่ผิดอีก จากเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำภูโศกนาฏกรรมระดับโลกทำให้คนเราทำให้เราเห็นปัญหาใต้พรมของประเทศไทยอย่างน้อยสามปัญหาค่ะท่านประธานคะปัญหาแรกคือปัญหาการครอบครองอาวุธปืนไม่ว่า ว่าประเทศไทยมีกฎหมายที่เข้มงวดและรัดกุมเพียงพอในขั้นตอนการปฏิบัติหรือไม่คะมีการทุจริตคอร์รัปชันในการขั้นตอนการมอบใบอนุญาตปืนหรือไม่มีการถือครองปืนเถื่อนเกิดขึ้นจริงหรือไม่สมควรแล้วหรือยังคะจะมีการปฏิรูประบบราชการไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันสมควรแล้วหรือยังคะท่านประธานที่จะมีการแก้ไขกฎหมายการถือครองอาวุธปืนให้เข้มงวดมากขึ้นปัญหาที่สองท่านประธานคะคือปัญหาในองค์กรตำรวจทหารที่ยังพบว่ามีปัญหาเรื่องของการเอาเปรียบนายทหารและตำรวจชั้นผู้น้อยปัญหาหนี้สินปัญหาสวัสดิการรวมไปถึงปัญหาสายบังคับบัญชาภายในองค์กร และปัญหาสุดท้ายค่ะท่านประธานคะที่ฉันพูดถึงวันนี้คือปัญหายาเสพติดค่ะท่านประธานคะในวันนี้การแพร่ระบาดของยาเสพติดเป็นจำนวนมากแม้รัฐบาลจะมีแผนงานบูรณาการป้องกันปราบปรามยาเสพติดที่ได้รับจัดสรรงบประมาณถึง สี่พัน กว่าล้านบาทค่ะแต่การใช้งบประมาณเหมือนกับไร้ประสิทธิภาพเพราะยาเสพติดก็ยังมีราคาถูก ถูกกว่ามาม่าด้วยค่ะท่านประธานตอนนี้หาง่ายกว่าชุดตรวจ เอ ที เค การเข้าถึงยาเสพติดที่ง่ายสะดวกราคาถูกกระทบถึงปัญหาสังคมที่ทำให้เกิดอัตราอาชญากรรมที่สูงขึ้นมีข่าวจากการก่อความรุนแรงจากการคลั่งยาแทบทุกวันจนทำให้พี่น้องประชาชนหวาดระแวงในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ท่านประธานคะรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่นำโดยอดีตนายพล ที่ให้คำมั่นสัญญาของชายชาติทหารมากว่าแปดปีนะคะว่าจะเข้ามารักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับตรงกันข้ามค่ะรัฐบาลของคุณประยุทธ์ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการแก้ปัญหาทั้งสามด้านนี้จนทำให้ชีวิตของคนไทยต้องสูญเสียจากเหตุการณ์กราดยิงเป็นจำนวนมากและชีวิตของคนไทยอาจจะต้องสูญเสียอีกในอนาคตหากเราไม่มีการถอดบทเรียนจากการกราดยิงที่หนองบัวลำภู ชีวิตของคนไทยอาจจะต้องสูญเสียอีกในอนาคตหากรัฐบาลยังคงไร้ประสิทธิภาพเช่นนี้หากรัฐบาลยังคงมุ่งแต่รักษาปกป้องเก้าอี้ในอำนาจของตนเองมากกว่ารักษาปกป้องชีวิตของประชาชนการสูญเสียที่ไม่ควรเกิดที่ทำให้เกิดความสูญเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนและทรัพย์สินจะต้องถือเป็นความผิดของรัฐบาลด้วยที่จะต้องมีส่วนในความรับผิดชอบโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีดิฉันจึงขอเสนอให้ สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เป็นสถานที่แสวงหาทางออกร่วมกันในการแก้ปัญหา เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนไม่ให้เกิดความสูญเสียดังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์กราดยิงหนองบัวลำภูอีกต่อไปขอบพระคุณค่ะ